สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะคะกับเบียร์ Perfect Car นะคะ วันนี้เบียร์ก็จะมารีวิวในส่วนของตัวรถเข้าใหม่เหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้จะเป็นในส่วนของรถเก๋งสไตล์อีโคคาร์นะคะ ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นรถที่ เราเอาเข้ามาเนี่ย ยังสภาพค่อนข้างที่จะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นในส่วนของตัวสปอร์ตเป็น MAZDA สอง เครื่องยนต์จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ ปี สองพันสิบหก เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ SKYACTIV เนาะ เดี๋ยวเบียร์ก็จะมาพาดูในส่วนของตัวภายนอกรถกันก่อนนะคะ วันนี้ เริ่มเลยนะคะ จากตัวในส่วนของตัวนี้จะเป็น ไฟพร้อมด้วยไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะมีไฟ day daytime running time ให้ด้วยนะคะ เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้ ส่วนสภาพสีรถก็จะเป็นสีแดงนะคะ สภาพยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย เรียกได้ว่าเจ้าของเนี่ยดูแลสีได้ดีมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้ ในตัวของล้อก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบห้า ตัวนี้เป็นเดิมๆมาจากโรงงานเลย เป็นแม็กเดิมนะคะ เจ้าของไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรในส่วนของตัวนี้เนาะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบ Smart Keyless เนาะ ใช้ตัว ล็อกแล้วก็เปิดปิดโดยที่กระเป๋าเอ่อกุญแจยังอยู่ในกระเป๋า สามารถกดปุ่มตัวนี้ได้เลย เนี่ยค่ะ อ่ะ อ่ะ สีก็เป็นสีเดิมๆนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาจากมาจากโรงงานเลยสีนี้เนาะ จะเป็นตัวไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายก็จะเป็นในส่วนของตัว อ่า แอล อี ดี เนาะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะคะ พร้อมด้วยตัวนี้เป็นรุ่นของเขาเป็น SKYACTIV Technology เนาะ โอเคนะคะสำหรับรอบคันคันนี้ก็สภาพค่อนข้างที่จะใหม่เอี่ยมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับรอบคันเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็คงจะถูกใจในส่วนของเจ้า Eco Car คันนี้แน่ๆเลยเนาะ เดี๋ยวเบียร์จะพามาชมในส่วนของตัวภายในรถกันบ้างนะคะ รุ่นนี้ โอเคค่ะ ในส่วนของตัวภายในรถรุ่นนี้เนาะก็จะเริ่มกันในส่วนของคอนโซลหน้าก่อนนะคะ คอนโซลหน้าตัวนี้ก็ทำค่อนข้างที่จะออกแนวสปอร์ตถูกใจวัยรุ่นเลย ตัวนี้มีหุ้มหนังให้ด้วยในส่วนของคอนโซลหน้าตัวนี้ แล้วก็จอก็จะเป็นในระบบของจอสัมผัสนะคะ ตัวนี้แอร์เป็นแอร์ออโต้นะ พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะคะ ตัวนี้สามารถควบคุมปุ่มเครื่องเสียงบนพวงมาลัยได้เลยนะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้มีโหมดรองรับในโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะคะรุ่นนี้ ช่องต่อสาย ยู เอส บี มาพร้อมเลยมีตัว เอ่อเรียกได้ว่าตัวต่อกล้องหน้า ตัวนี้เจ้าของมีกล้องหน้ามาให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะคะเป็นกล้องหน้าแล้วก็บันทึกหน้าบันทึกหลังด้วย ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว High Plus เนาะ มีปุ่ม control ในส่วนของหน้าจอตรงบริเวณฝั่งคนขับด้วยนะคะตัวนี้เรียกได้ว่าเล่นฟังก์ชันได้ครบครันมากๆเลย มีโหมดของมันเป็นข้อเด่นของตัว Mazda อยู่แล้วในส่วนของตัวระบบ iStop ของเขาเนาะ ตัวนี้จะเน้นความประหยัดเรียกได้ว่าตัวรถค่อนข้างที่จะสปอร์ตแล้วก็คล่องตัวมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัว iStop ตัวนี้ เราสามารถเปิดหรือว่าปิดก็ได้นะคะ มันจะเป็นในส่วนของตัวที่ค่อนข้างที่จะ save ในเรื่องของเอ่อประหยัดพลังงานให้เรานะคะ อ่าพิเศษมีตัวนี้เลยตัวนี้จะเป็นระบบป้องกันการลื่นไถลของตัว MAZDA สอง เราสามารถเปิดหรือว่าปิดก็ได้นะคะตัวนี้ มันจะทำงานควบคู่ไปกับระบบเบรก เอ บี เอส แล้วก็ระบบกระจายแรงเบรกของตัวนี้ด้วยค่ะ ภายในตัวรถเบาะก็จะเป็นสีดำเดินได้ด้วยสีแดงออกแนวสปอร์ตให้นะคะตัวนี้ ปุ่มเครื่องเสียงก็ยังสามารถ control จากฝั่งคนขับได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องใช้ตรงหน้าจอได้นะคะเวลาที่ไปกันไหนมาไหนคนเดียวเนี่ยเราสามารถ control ได้จากตรงนี้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องด้วยแล้วก็ระบบช่วงล่างของตัวนี้ด้วยนะคะ โอเค เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องของตัวเจ้า Mazda สอง ตัวนี้บ้างนะคะ ตัวนี้ห้องเครื่องนี่ค่อนข้างที่จะสะอาดแล้วก็ใหม่จากเจ้าของเลยนะ เรารับเข้ามานี่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ตัวนี้ มีในส่วนของตัวพวกน็อตไม่โดนขยับนะคะ ตัวนี้ไม่มีการแกะหรือว่าถอดเมสอาร์คยังอยู่ครบนะคะ สติ๊กเกอร์จากโรงงานก็ยังอยู่ครบ เรียกได้ว่าเจ้าของเก่าเขาดูแลดีมากเลยคันนี้ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะตัวนี้ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน เน้นความประหยัด แล้วก็ลงตัวเหมาะสำหรับที่เราจะใช้งานในเมืองเวลารถติดตัวนี้ก็ยังมีระบบ iStop ช่วยเข้ามาด้วย อ่ะโอเค เดี๋ยวจะมาพูดในเรื่องของโปรโมชั่นแล้วก็ราคาของเจ้า Mazda สอง ตัวนี้บ้างนะคะ ว่าจะมีราคาโดนใจหลายๆคนแน่นอนนะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูในส่วนของราคา แล้วก็โปรโมชั่นของตัว Mazda สอง รุ่นนี้นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ เรียกได้ว่าถูกมากๆเลยกับสภาพรถที่ค่อนข้างที่จะพรีเมียมขนาดนี้ อนอกจากนั้นทางโชว์รูมของเราก็ยังมีโปรโมชั่นให้ลูกค้า วันนี้ออกรถแค่หนึ่งร้อยบาทแค่นั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่จะเดินทางมาเยี่ยมชมรถที่โชว์รูมเราก็สามารถเดินทางเข้ามาได้เลยนะคะ โชว์รูมเราจะตั้งอยู่ถนนศรีนครินทร์นะคะ ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด อ่า Perfect Car ของเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาการขายพร้อมที่จะให้ข้อมูลแล้วก็แนะนำในเรื่องของตัวรถแล้วก็การจัดไฟแนนซ์ต่างๆ ค่อนข้างที่จะเยอะ เซลล์เราเยอะพอสมควรเลย ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการส่วนลดพิเศษนะคะ ก็ติดต่อเบียร์ได้นะคะที่ Perfect Car นะ ตอนนี้เรามีส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมให้ลูกค้าที่เข้ามาซื้อรถกับเราด้วย สูงสุดอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะคะ พร้อมด้วยประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วก็ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินหนึ่งปีเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้เบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีรถเข้าใหม่ที่ น่าสนใจเนี่ยเบียร์จะมารีวิวให้ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Perfect Car ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วย ขอบคุณมากค่ะ